นะโมตัสสะภะคะวะโตอาราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอาราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอราหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถรสวุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหุชนาะพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพาพรหุชนะพาพรวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหุชนาะพระวันตุเมนาชาลิติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามา,มาโภชนะมามา วัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหุชนาะพาวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสวุวรรณมามา,มาโภชนะมามาวัตุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหุชนาะพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสวุวรรณมามาโพชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนะพาพระหุชนะพาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโพชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามา มหาลาโภมามาสัพเพชนะพาพระหุชนะพาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสวุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามา สัพเพชนาะพระหุชนาะพระวันตุเมนาชาลิติชิมพารีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัตถามาม,มาภลราพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะ พระหุชนพาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพาพระหุชนาะ ภาวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพะหุชนะภาวันตุเม นาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐาม,มามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนพาพระหุชนะภาวันตุเมนาชาลีติ ชิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตุวัฏฐาม,มามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพาพระหุชนะพาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะ มหาเถโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาะพระหุชนาภรวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโร สุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโภคะมามามหาลาโภมามาสับเพชนาะพรหุชนาะพรวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสุวรรณมามา โภชนะมามาวัตุวัฏฐามามาพราพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนะพาพระหุชนะพาพระวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถรสุวรรณมามาโพชนะมามา วัตุวัฏฐามามาพลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพระหุชนาะพาวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเทโรสวุวรรณมามา,มาโพชนะมามาวัตุวัฏฐามามา พลาพลังมามาโพคะมามามหาลาโพมามาสัพเพชนาะพรหุชนาะพรวันตุเมนาชาลีติชิมพาลีจะมหาเถโรสวุวรรณมามาโพชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาพลาพลังมามา โพคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนะพาพรหุชนาะภาวันตุเม